สวัสดีครับ พี่หวัดดีหน่อยพี่พี่หวัดดีเขาหน่อยพี่
สวัสดีครับท่านผู้ชม
วันนี้เราเราจะมาเล่นตีหมูกันนะคะคลิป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 นานแล้วแหละ channel เก่า นะครับ
คลิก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 
พลิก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 
คลิกแบบเนี้ยล็อกล็อกต้องล็อก เนี่ยล็อกแบบเนี้ยล็อกไปไหม
รอ ไอสัตว์ปู
เฮ้ยเอาเอาเงินมาบ้างเอาหมูมาบ้าง
ล็อกล็อกไอโลนล็อกล็อกไอโลนล็อกล็อกล็อกจอ
เอาหมูมา เนี่ยเอาเงินอะ
you are stand มาเลย
นี่ต้องล็อกแบบนี้กด เอฟห้าแล้วล็อกดูล็อกกดเอฟ
รู้แล้ว
ห้าแล้วล็อก กดเลย
ร้อยพันแล้วรอ
อ่า
มั่วแล้วไปกันใหญ่
หัวลูกคอหักแล้วครับ
ตีหมูต่อเถอะตีหมูต่อเถอะ
ท่านผู้ชม พรุ่งนี้ผมจะไม่เล่นเพราะคอผมหัก
กิจกรรมตีหมูนะครับ <laughs> ในเซิร์ฟ เอ็ม ซี อะไรไม่รู้ครับใครอยากเล่น ไอ พี ใต้ดัง description นะครับ ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ ผมอัดได้แต่ผมผมอัดได้แต่ผมอัดได้แค่สามสิบวินาทีเดียว
โอ้แหลกอะพี่
ผมผมให้ลืมให้ปื้มอัดครับ โอ้ย มีอะไรก็ทักสกายผมมาได้ ได้ตลอดยี่สิบชั่วโมง
กรุณาดูที่ สี่ร้อยแปดสิบ อันนั้นนะครับ ยิ่งหาแปะมึงเหรอวะ
ผมเลิกสองแล้วครับท่านผู้ชม ผมเลิกสองแล้วครับท่านผู้ชม จะดูดิว่าใครจะเลิกเยอะกว่ากันในเทอมนี้
พี่พี่พี่
กด
จะเข้าเมืองจะจะต้องมีเนื้อหมูสิบอัน
โยนเนื้อหมูมาหมูมาให้ผมก่อน
พี่ได้กี่อันแล้ว
โยนมาโยนมาโยนมา สัตว์กูตายมา มีแล้วสิบอันแต่เหลืออีกสิบอันเจอกันตีหมู
ผมได้ทอง
โลงเงินเอาทองไปหมดเลยอ่ะ ไม่มีทองเลย
เร็วๆเราจะต้องเข้าเมือง ไอสัตว์มันจะให้กู พี่พี่มีเนื้อหมูกี่อันแล้วอะ
สิบอัน
ฮะ
จัด สิบอัน กูจะล็อกกับหมูเนี่ยแหละ
ก็อาจจะแหลกนิดนึงนะครับคอมไม่ได้ดีเลยครับเป็นโน้ตบุ๊กนะครับโน้ตบุ๊กใช้อัดเกม
คอมผมเปิดตั้งแต่เช้าแล้วครับ ก็แหลกหน่อย
ก็อันนี้เวลาห้าทุ่มครึ่ง
เงินทองกู ทองกูเอามาให้กูอ่ะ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  กูมีทองแก่แล้วครับ
พี่ขอเนื้อหมูหน่อยพี่อันเดียวครับ พี่อยากเข้าเมืองแล้วขอเนื้อหมูก่อนพี่
อ่ะมาแย่งกันตีหมู กูมีหมูเกียนครับ
สองอันครับ
ผมมีสิบสามเดี๋ยวแบ่งกันเดี๋ยวแบ่งกันที่หลัง
จะเข้า
เดี๋ยวแบ่งกันที่หลังครับ สิบหกอันแล้วครับตบตบตบ
ผมผมได้ห้าแล้ว
ผมมีสิบหก
เอามาเอามา ห้าอีกห้า
หนึ่งห้า หนึ่งสองสามสี่ห้า
พาไปเลย
เฮ้ยเฮ้ยเจอเนื้อหมูฟรีเนื้อหมูฟรี
พี่ผมพี่ผมเข้าเมืองแล้วพี่
ผมมีสิบเอ็ดผมมีสิบสี่เนื้อแล้วครับ
ผมได้กล่อง
แล้วผมเลือกสองแล้วด้วย
กับเนื้อมันเสียหนึ่งชิ้นพี่เข้าเมืองมาดิพี่
ครับ
เร็วครับพี่
เนื้อผมเหลือสี่ก้อนเลยอะเนื้อหมูอ่ะ
เข้ามาในเมืองเข้ามาในเมืองเร็วเข้ามาในเมืองยากเร็ว
แป๊บนึง แป๊บนึงเก็บเก็บของเข้าออกก่อนครับไม่งั้นของจะหาย
ก็ยังครับ
ผมเลิกสองแล้วนะ
ไปเลยครับพี่ไป ถ้าอยากเล่นก็ต้องยากหน่อยนะครับเซิร์ฟนี้ผมก็ต้องชอบนิดนึงนะผมชอบเซิร์ฟนี้มาก
แป๊บนึงครับผมเข้าออกเข้ามาก่อน รอบนี้สวยมากๆเนี่ยให้นิ้วโป้งเลย
ครับเซิร์ฟนี้ก็ดีอย่างหนึ่งมันก็คือว่าทุบอะไรไม่ได้เลย แต่ไม่ส
แต่สนุกอย่างหนึ่งได้ตบหมูแล้วล็อก
แต่ไม่สงสัยเป็นเซิร์ฟแบบว่ายังไงอะ สงสัยเป็นเซิร์ฟแบบว่า มันมันมันไม่ให้ทุบอะไรเลยอะ
มีอะไรก็ติดต่อผมได้
ถ้ามีอะไรติดต่อผมได้นะครับ Skype ใต้ล่าง description ไปไปไปชมเมืองกันเถอะพี่ ยา
เอออย่าอย่าวิ่งเร็วเลยครับคอมผมเปิดตั้งแต่เช้าแล้ว
ก็ก็อันนี้ติดต่อในกา
ไอล็อก
Garena ก็ได้นะครับ
ส่วนใหญ่ผมไม่เปิดกาลีน่า ดูผมจะฟัดกับคน
พี่พี่เปิดประตูให้หน่อย
ไอสัตว์เปิดประตู เอา
เออเปิดเออเปิดประตูก่อน
ใครปิดประตู เดี๋ยวเปิดไปแล้ว
แป๊บนึงนะครับ
เซิร์ฟนี้มันก็เป็นเซิร์ฟเหมือนคนต่างประเทศ
แป๊บแป๊บแป๊บพี่ขอไปอันชาร์จชาร์จแบตเครื่องก่อนนะแป๊บนึงนะ แป๊บครับแป๊บครับไม่ไกลหรอกครับแป๊บนึงนะครับ
มาตีกับกูไหมมึงจำนี่ เซิร์ฟนี้โคตรล็อกครับ
พี่ครับ พี่ครับ
ก็ได้ ก็ไม่ก็ได้
อยู่ในสายไหมครับ พี่อยู่ในสายไหมครับ
อยู่ครับ
ไอสัตว์ตอนนี้เสียงดังมากเลยปิดครับ พี่คือเราคือเราจะคัดผู้รอดชีวิตมา ให้มาถ่ายรายการกับเรา นะคนเนี้ยคนเนี้ย R อะไรเนี่ยคนเนี้ย เอช อาร์ อะไรเนี่ย เอช อาร์ ถามมันดิ เอช อาร์ เอช อาร์ ถามมันดิพี่ เอช อาร์ มี Skype ไหม พี่ครับถามพี่ครับพี่ถามมาหน่อยครับ D I N แค่ถามมาหน่อย จะลง YouTube นี่พี่อย่าไปประกาศมั่วดิ
ดู
ถามดิ
ดูครับผมเขียนอะไรอย่างหนึ่งดู ผมล็อก
อ้าวผมพี่พี่ผมพิมพ์ไทยไม่ได้ พี่ถามมาดิ มีสกายไหม
ใครมีสกาย
R R A M อะไร
จะ ให้อ่านด้วย
R A พี่พิมพ์ไทยดิพี่ ผมผมพิมพ์ไทยไม่ได้ R โอ้ยสัตว์ R A M S K Y P
ผมแบลดาบก่อนนะครับผมกลับแบลดาบก่อน
E D พี่พี่ชวนพี่ชวนมันถ่ายก่อน พี่ครับ
ครับ
ถามมาหน่อยว่ามันมันมีสกายไหมครับ
ผมมันมันไม่ผมถามผมบอกไปแล้วว่าใครมีสกายจะให้อ่านด้วยมันก็ไม่บอกสงสัยมันไม่มี
ใครมี Facebook ล่ะ
ปาลิน่าก็ได้
เออกาลิน่า เออขอเลย
ใคร มีกาลีน่าหรือ
และสกายสกายหรือ Facebook หรือ ที เอ สาม
สกายหรือ เฟส
พี่อยู่ไหนครับ รับทีพีผมหน่อย
หรือ
อ้าว ที พี เอ ไม่ได้เหรอ พี่ควรส้นตีนว่ะพี่เซนเนี่ย ที พี เอ ไม่ได้
ดูผมเขียนลาย ผมล็อกไหม
R A R A
แล้วมันเปลดาบมาจากไหน มาเจอกันหน้าเมืองครับ
พิมพ์ดิ มาเจอกันที่หน้าเมืองพี่ จัดด้วย ถามดีว่า
ห้ามอุ้ยทองกูทองกูทองกู
พี่
มาสิ
พี่ถามว่าอาร์
จะฆ่ามึงจะฆ่ามึง
เอ พี่ครับ
จะฆ่ามึงจะฆ่า มึงจะมามึงจะกัดกับกูเหรอ
พี่ถามว่าอาร์เอเอ็ม เขาเตรียมยังไงพี่ครับ
อ่ะ จะกัดกับกูเหรอ
พี่ครับ ถามมันนี้ว่า อาร์ เอ เอ็ม มี
ตาตกปะวะ
มันมี คือมันมีกาลีน่าไหมอะพี่ ถามมาหน่อยดิพี่ แล้วถามมันว่า
แป๊บนึง
มันมีกาลีน่าไหม
ลืมครับลองตายหน่อยครับ
ฮะ
อยากรู้ว่าตายของตกไหม
แป๊บนึงถามมันก่อน มันมันมีกาลีน่าไหมอะ ก็ อาร์ เอ มันอยากอัดใช่ไหมล่ะ ผมขอตัดคลิปตอนผมเปลี่ยนเป็นพิมพ์ไทยได้